สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐเนาะ ตอนนี้มันเหลืออยู่2รัฐเลยมีอังกฤษกับเยอรมนีเนาะ ตัวเด่นก็6กับ7ตัวกันตัวรองก็9กับ2เนาะ9กับ0ไม่ใช่9กับ2เนาะ6ก็รูด6 7ก็คือ7 9ก็คือสู่9ถึง98 99เลย0ก็0 2 0 4 0 6 0 7 0 8 0 9 3ตัวก็8 9 7 8 0 7 890 860 560 804 0 042ที่จริงเราให้รูด1กับ7นะเนี่ย บางทีมันมาเลขตัวเดียวกันทั้งสองหุ้นเลย แต่อังกฤษนี่รูด6กับ7นะ ต่อมาเยอรมนีตัวเด่น8กับ3นะคะ ตัวกันตัวรองก็คือ1กับ4เนาะ8ก็คือ8 0 8 8 1 8 3 8 5 8 7 3ก็3 0 3 1 3 3 3 4 3 5 3 7 1ก็รูด1เนาะ4ก็4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 7 4 8 3ตัวก็6 1 8 8 5 0 9 1 8 8 7 3 8 1 5 0 3 3 3 4 2ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเฮงๆรวยๆปังๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคน โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ